ทุ่มตอน3 ทุ่มฮะ ตอน3 ทุ่มจะประมาณไหนครับ
เดี๋ยวขอ step ก่อนแล้วนึง
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่ตอน
step ตอน3 ทุ่มนะฮะ
ตอน3 ทุ่มนะฮะอันนี้คือ step 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม พอสักพักคนเริ่มเยอะฮะ
ฮะ
ขาจะก้อยอย่างเงี้ย แล้วหน้าอกต้อง
ต้องเด้งๆต้องตึงๆนิดนึง
ตึงๆ แล้ว ต้องยิ้ม
ต้องยิ้มต้อง
active สดใสสดใสสดใส
ดูมองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้อง ตอน4 ทุ่มฮะ
โอ๊ยผมอายเนี่ย
ตอน4 ทุ่มตอน4 ทุ่ม4 ทุ่ม
ผับปิดกี่โมงเนี่ย
ผับปิดที่สอง
ปีสอง
4 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มครับ
เพื่อนมาเยอะแล้ว
5 ทุ่ม เมาแล้วฮะตี 1ฮะตี 1เมาแล้ว
พอตี 1:30จะเริ่มเหนื่อย
ตี 1:30ฮะตี 1:30
ตี 1:30เริ่มเหนื่อยแล้ว ก็จะหน้าอกตึงเหมือนเดิม
กลับไปตี 1ฮะตี 1เริ่มเมาฮะตี 1 เริ่มเมา
อันนี้เลย
ผมไม่ไหวแล้ว อายนะเนี่ย
ไม่ทัน